สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับตอนที่สี่ของรายการโหดมันฮาผจญภัยสุดขอบฟ้าในอเมริกาใต้นะครับ และนี่คือตอนที่สี่ของเราแล้วและในตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดเกาะด้วยกันครับ ฟังดูแล้วท่านผู้ชมก็อยากไปติดเกาะกันหรือว่ายังไม่อยากก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าแหมฟังดูแล้วติดเกาะนี่มันฟังดูน่ากลัวเหลือเกินแต่การติดเกาะครั้งนี้ของผมเนี่ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่า ผมก็ยังบอกท่านผู้ชมไม่ได้หรอกครับถ้าอยากทราบขอให้ติดตามไปชมด้วยกันเลยดีกว่าถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วอยากจะรู้ว่าสองวันที่ผมได้อยู่ที่นี่เพิ่มโดยที่ไม่ตั้งใจเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับผมบ้างถ้าอยากทราบ อย่าลุกไปไหนครับท่านผู้ชมนั่งอยู่กับที่ทำใจร่มๆแล้วก็ติดตามชมกันเลยครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับไปกันเลย แย่นิดนึงนะครับวันนี้ไฟล์ของเรา ยกเลิก ก็คิดว่าคงต้อง พรุ่งนี้นะครับคาดว่าเขาบอกว่าน่าจะไปกันพรุ่งนี้นะครับก็ ขอเป็นวันนี้ติดเกาะสักวันหนึ่งแล้วกัน นะ อยากจะได้ความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันติดเกาะ แต่จริงผมก็คิดกลัวเหมือนกันนะว่าติดเกาะแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้ไป ที่ต่อไปหรือเปล่าแต่ที่แรกผมเองต้องตัดเป้าหมายที่หนึ่งทิ้งแน่นอนแล้วนั่นก็คือวาลปาไรโซไม่เป็นไรนะเอาตัวให้รอดก่อนดีกว่า ไม่คิดเลยครับว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ในที่สุดผมก็ตกเครื่องบินครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมควรจะได้กลับบ้านไปอยู่กับคุณเฮกเตอร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตามแผนเนี่ยวันพรุ่งนี้เราว่าจะไปเที่ยวเมืองวาปาไรโซกันนะครับแล้วก็จะอยู่ซานติอาโกอีกวันหนึ่งก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อไปยังตอนเหนือของประเทศ แต่เจอแบบนี้เนี่ยและแถมทางเคาน์เตอร์เช็คอินก็ยังให้ความแน่นอนไม่ได้ด้วยซ้ำว่า แล้วตกลงเครื่องจะออกเมื่อไหร่กันแน่อีกกี่วันเครื่องจะมาถึง ผมก็ ร้อนรนสิครับท่านผู้ชมบอกว่าอยู่ไม่ติดเลยทีเดียวเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เราจะได้ไป เจอแบบนี้หงุดหงิดสิครับท่านผู้ชมเป็นใครใครก็หงุดหงิดครับเพราะว่า ให้อยู่แบบโดยที่ไม่รู้อะไรไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยผมว่ามันอึดอัดนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ ไม่เป็นไรนะไหนๆก็เป็นประสบการณ์หนึ่งของการท่องเที่ยวผมว่า ก็ลองเป็นชาวเกาะอีสเตอร์ดูสักวันดูสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วอะครับก็ยังต้องอยู่อย่างนี้ต่อไป นะลองเป็นชาวเกาะอีสเตอร์ดูสักวันหนึ่งดูซิว่า ประสบการณ์การติดเกาะครั้งแรกในชีวิตของผมเนี่ย มันจะเป็นยังไงชักน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับลองไปดูกันดีกว่า ว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายขนาดไหนไปชมกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมโคนาเทาซึ่งเป็นโรงแรมที่ผมพักอยู่บนเกาะอีสเตอร์มาสามคืนนะครับและคืนนี้ก็เป็นคืนที่สี่ทั้งที่จริงๆแล้วผมตั้งใจแค่สามคืนก็ ไม่ใช่แล้วล่ะครับก็คงจากที่ผมตกเครื่องบินนั่นแหละครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าต้องมานอนที่นี่อีกคืนหนึ่ง ผมจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะได้ไป เมื่อไหร่นะครับแต่ว่า เห็นที่เขาพูดพูดกันมาก็คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีข้อมูลประกาศอีกทีตอนประมาณสิบโมงเช้าตามเวลาของที่นี่ซึ่งผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือไม่มี flight แต่ ก็ภาวนาให้มีแล้วกันนะครับดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ก็น่าจะ ไม่แรงกว่าวันนี้แล้วนะครับก็อากาศสองสามวันที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นแหละครับก็โอ้โหลมวุบไปวุบมาอย่างเงี้ยครับไหนจะฝนไหนจะลมโอ้โห คนที่นี่เขาพูดกันว่า มันไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะครับคุณมานี่คุณถือว่าคุณโชคร้ายมากมาเจออากาศอย่างนี้ ก็ถือว่ามาเสียดายจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็ออกไปเดินเล่นกับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้หยิบกล้องไปเพราะว่า ใจหนึ่งก็พวงพะวงมากเรื่องไอ้ flight เนี้ยมันเลยทำให้ผมไม่ได้ทำอะไรไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับ ก็ คืนนี้อาจจะมีกิจกรรมทำอาจจะเป็นคืนสุดท้ายของผมที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้เราจะได้ไปกันสักทีแต่นั่นหมายความว่าผมจะต้องตัดเมืองวาปาไรโซของชิลีทิ้งแต่ก็ไม่เป็นไรถือซะว่าถ้าได้ไปพรุ่งนี้ก็คือการฟาดเคราะห์เพราะผมจะได้ไม่ตกเครื่องที่จะไปทะเลทรายอาตากามะต่อในวันถัดไปนะครับก็ มาเอาใจช่วยผมกันด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ เนี่ยแหละครับสาเหตุที่ทำให้ flight ของเรายกเลิกในวันนี้ นั่นก็คือสภาพอากาศที่เรียกได้ว่ามองไปทางไหนเนี่ยก็แทบไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันเลย บวกกับกระแสลมที่แรงถึง ห้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงจากพยากรณ์อากาศทำให้เครื่องบินไม่สามารถที่จะลงจอดได้นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องอยู่ที่นี่กันต่อไป และด้วยความเร็วลมเข้านี้อีกเช่นกันครับที่ทำให้สายส่งไฟฟ้าของเกาะเนี่ย พังครืนแล้วก็ทำให้ไฟดับทั่วเกาะเลย เรียกได้ว่านอกจากจะออกไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าเครื่องบิน cancel ยังต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดตลอดทั้งวัน อีกทั้งระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้สัญญาณมือถือถูกตัดขาดหมดเลยครับ มันจะมีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้ไหมนะครับท่านผู้ชม แต่ก็นะผมบ่นไปก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะครับ ผมเองเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอคอยให้เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆจนกว่าลมและฝนจะค่อยๆซาลงไป จะว่าไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมเดินทางท่องเที่ยวมาก็ยังไม่เคยมีช่วงเวลาที่น่าเศร้าและหดหู่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่านั่นแหละครับ เนี่ยมันก็คืออีกหนึ่งรสชาติอันขมขื่นของชีวิต และเราก็ได้เรียนรู้ และเราก็ต้องสู้กับมัน ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เราต้องอยู่และสู้จัดการมัน เนี่ยแหละครับ อีกหนึ่งรสชาติของชีวิต เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ delay อีกแล้วครับ ก็เขาบอกว่าอากาศวันนี้ไม่ดี ถามเขาเขาก็บอกว่า หนึ่งทุ่มวันนี้เขาจะบอกอีกรอบนึงเนี่ย ตอนนี้ผมก็รอมาวันกว่าๆแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนเลย เลยไม่ได้กลับซานติอาโกแน่ๆแถมมันกระทบแผนที่จะไปทะเลทรายอาตากามะของผมด้วยนะครับ ก็ มันก็ต้องคงต้องเลยตามเลยครับ อากาศไม่ดีทำยังไงได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศคงจะดีขึ้น ก็คงจะได้หวังว่าคงจะได้ไปพรุ่งนี้นะครับโอ้ผมอยากจะออกจากที่นี่สักทีแล้วล่ะรู้สึกเหมือนกับคนติดเกาะจริงๆนะเนี่ยตอนเนี้ยผม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ก็คงต้องรอต่อไปอะนะ ไหนๆ flight มันก็ delay ไปตั้งปาก็ไปจะสองวันแล้วก็เที่ยวเกาะนี้ประชดชีวิตมันซะเลยละกันนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดเป็นวันของเทพของ saint ไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า วันนี้เขาก็มีการฉลองกันเหมือนกัน ก็มีทั้งคนท้องถิ่นและท่องเที่ยวมากันเต็มเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ก็จะมี การเตรียมตัว เห็นเขาบอกว่าจะมีปลา มีอะไรอบอยู่ข้างใต้นี้ด้วยนะครับ แล้วมีหินร้อนๆอยู่ข้างในนะครับ ดูสิครับแบบกำลังเตรียมการอย่างขมักเขม้น อันนี้ก็คือ saint saint อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะลองถามดูเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขในวิดีโอทีหลังแล้วกันนะครับ คนก็ รอกัน ไหนๆก็ไหนละขอกินประชดชีวิตมันสักหน่อยละกันนะ ตรงนี้ก็มีพิธีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คนมุงกันเต็มเลยเรา ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน อาจจะเป็นเกี่ยวกับวันหยุดวันนี้ก็ได้เดี๋ยวไปดูกัน
ดูเหมือนการติดเกาะครั้งนี้จะค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะครับท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โหไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะได้มาเจอ เทศกาลท้องถิ่นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับดูสิครับท่านผู้ชมแถวที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็มีทั้งคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมตามไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรกันทำไมเขาถึงมาต่อแถวกันอย่างนี้นะครับ
ก็ จากที่สอบถามคนท้องถิ่นแถวนี้นะครับเขาก็บอกว่า เทศกาลนี้คือเทศกาลของซานเปโดรคือเซนต์ปีเตอร์ซึ่งผมว่าคาดว่าเซนต์ปีเตอร์นี่ก็คือเป็น saint เป็นนักบุญที่ ประจำของที่นี่นะครับแล้วเขาบอกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นทั่วทั้งชิลีนะครับทั้งที่ชิลีเป็นประเทศคริสต์คาทอลิกเหมือนกันแต่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นที่ Easter Island แล้วก็ ที่ Easter Island เนี่ยหลังจากที่มีชาวยุโรปได้เข้าอพยพเข้ามา ตั้งเป็นอาณานิคมเนี่ย ก็มีการแบบ convert คนให้กลายเป็นศาสนาคริสต์นะครับและทีนี้ก็เป็นศาสนาคริสต์ที่มีลักษณะเฉพาะก็คือมีวัฒนธรรมผสมเข้าไปด้วยก็จะจะได้ยินเป็นเสียงดนตรีที่เป็นสไตล์ท้องถิ่นแบบโดยเฉพาะแล้วก็มีการปิ้งปลาปิ้งอะไรเป็นอาหารกินกันด้วยนะครับโอ้โหน่าสนใจกันเลยทีเดียว นะครับคนก็มาต่อแถวกินกันเป็นภาพที่ น่าดูจริงๆ ผมว่าบางทีการที่เราตกเครื่อง แล้วมาเจออะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับผมว่า
ดูจากจำนวนคนที่มาต่อแถวรอนะครับก็นี่ไม่ใช่งานเล็กๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่คืองานใหญ่งานช้างของเกาะอีสเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าหากท่านสังเกตแต่ละคนเนี่ยดูแต่ละคนเตรียมพร้อมกันมากเตรียมมาทั้งช้อนส้อมจานหรือไม่ก็เตรียมถุงมาเพื่อมาใส่อาหารซึ่งก็จะมีแจกกันนะครับ และที่สำคัญเขาแจกกันฟรีด้วยครับท่านผู้ชมอือน่าสนใจดีเหมือนกันผมก็ชักเริ่มหิวแล้วผมไปต่อแถวเอากับเขาด้วยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไปกันเถอะ
มาดูกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างเป็นแบบสไตล์ โพลินีเซียนโพลินีเซียนนะครับก็ข้างในก็จะมีเนื้อที่ห่ออยู่ในฟอยล์มีกล้วย มีมันนะครับแล้วก็ข้างในนั้นนี่เป็นฟักทองอีกอันหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะใช่ฟักทองนะครับ อ่านะครับ เรา ลองกันเลยดีกว่านะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เนื้อนี่นะครับเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนละกันว่ารสชาติ อืม มัน อร่อยดีไม่รู้มันเนื้ออะไรเหมือนกันแต่คิดว่านี่เป็น ก็เนื้อวัวครับเนื้อวัว พูดอยู่ว่า carne ภาษาสเปนก็คือเนื้อนั่นเองนะครับ ฟักทองนะครับคิดว่ารสชาติน่าจะอร่อยเดี๋ยวลอง อืม อันนี้ มันรู้สึกหวานไม่ใช่ฟักทองนะผมว่ามันคือขนมอะไรสักอย่างบนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่อร่อยดี แบบนี้ครับครับ บางทีเรื่องร้ายๆวันนี้ที่ตกไปมันก็มีเรื่องดีๆเหมือนกัน
นอกเหนือจากอาหารที่เขาแจกกันนะครับ ก็ยังมีการร้องรำทำเพลงของชาวท้องถิ่นด้วยนะครับ แล้วก็ดูการแต่งตัวของแต่ละคนสิครับออกมาแนวเป็นสไตล์ชาวเกาะแถวๆโปลินีเซียมากๆเลย ก็ เรียกนะว่าเป็นการสืบสานธรรมเนียมโบราณเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าศาสนาจะถูกเปลี่ยนเป็นศาสนาคริสต์กันแล้วร้องเพลงออกแนวสรรเสริญพระเจ้า แต่ว่าเขาก็ยังคงความเป็นกลิ่นอายโปลินีเซียโบราณไว้อยู่นะครับ น่าสนใจดีไปฟังกันดีกว่าครับว่าเขาร้องเพลงอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
เพลงจังหวะพอใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณที่เรียกว่าทาไฮนะครับ ซึ่งก็ เป็นอาฮูที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีโมอาอยู่เรียงรายเป็นตับๆเหมือนกันนะครับ ที่ที่เด่นของที่นี่ก็คือจะมี สอง จุดก็คือจะมีจุดหนึ่งที่เป็นมีโมอาอยู่ ห้า อัน แล้วก็จะมีอันที่ บางอันก็เศียรแตกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นโมอายอันใหญ่ๆที่ใส่หมวกด้วยนะครับ ที่เป็นรูปถ่ายชื่อดังตามโปสการ์ดทั่วๆไปเหมือนกัน คือจริงๆก็มีตำนานเล่ากันนะครับ ว่าสาเหตุที่โมอาย ถูกทำลายถูกดึงลงมา ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า มีการแบ่งชนชั้นกันในอดีต แล้วก็ มีการกดขี่ข่มเหงกันจนมากเกินไปทำให้มีการทำลายอนุสาวรีย์โมอายนิดลงมา หรือมาอีกตำนานหนึ่งก็คือประมาณว่าคนเริ่มคิดว่าโมอายเป็นสาเหตุที่ทำให้ ขาดอาหารทำให้เกาะเริ่มสูญเสียสมดุลของระบบนิเวศวิทยา ก็เลยมีการทำลายมีการเป็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่ากันเอง จะเลยเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของอารยธรรมเล็กๆบนเกาะแห่งนี้นี่เองนะครับ
จะว่าไปแล้ววันนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่ผมคิดไว้นะครับ ผมออกจะค่อนข้างพอใจด้วยซ้ำ พระอาทิตย์ตกดินวันนี้ผมก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินสุดท้ายจริงๆที่ผมจะอยู่บนเกาะนี้นะครับ ไปดูกันต่อดีกว่าว่าสรุปผมจะได้ไปกันหรือยังนะครับ
ครับก็ ในที่สุดครับก็หลังจากที่รอมานานเป็นวันสองวัน ก็ในที่สุดก็ได้เช็คอินนะครับ ตอนนี้ก็เห็นได้ยินว่า flight ของผมที่ออกไปซานติอาโกเนี่ยก็จะออกประมาณสัก หกโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็คงต้องตื่นกันตีหนึ่งตีสอง แล้วก็รีบออกมานะครับ ก็ที่เห็นผมก็ไม่ได้มีแค่ผู้โดยสารผม flight เดียวครับ เพราะว่ามันยังมีอีก สองสาม flight ที่ delay เหมือนกันทั้ง flight ที่จะไปลิมาและ flight ที่จะไปตาฮิติด้วยนะครับ ก็ ผมมาถือว่าเป็นผู้โชคดีเพราะว่าเป็น flight ที่โดนหางเลขเป็น flight แรกก็เลยได้ออกไปก่อนนะครับ ก็ แต่ว่าผมจะต้องตกเครื่องของสายการบินสกายที่จะบินไปทะเลทรายอาตาคามะอย่างแน่นอนที่สุดก็ผมคงต้องจองใหม่แน่นอนที่สุดแล้วล่ะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรผมมีประกันการเดินทางนะครับ ก็ เขาน่าจะจ่ายให้ผมแต่ว่าผมต้องออกไปเองก่อน ก็ อืมทำไงได้อะ พร้อมเดินทาง และที่ท่านเพิ่งได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือตอนที่สี่ของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับผู้ชม ผมหวังว่าในตอนนี้จะทำให้ผู้ชมเห็นว่าบางทีการติดเกาะเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไปนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยในวันคืนที่ท่านอาจจะคิดว่า มันแสนเลวร้าย มันดูเหงา มันดูหดหู่ดูเศร้า ก็ยังมีเรื่องดีๆรอท่านอยู่ โดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าถามว่าผมให้ติดเกาะอย่างนี้อีกรอบเอาไหมพอแล้วครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับ ไม่เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ในตอนหน้าเนี่ยเราไปกันต่อดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะไปกันต่อยังทะเลทรายที่แห้งแล้งสุดในโลก ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศชิลี นั่นก็คือทะเลทรายอัตากามา ซึ่งบางท่านอาจจะเคยเรียนในภูมิศาสตร์มอต้นมาแล้วนะครับ ว่า ในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมีทะเลทรายชื่อนี้อยู่นะครับ บางท่านอาจจะลืมไปแล้วส่งคืนอาจารย์ไปหมดแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม และในตอนหน้าเนี่ยผมรับประกันเลยครับว่าผมจะพาท่านไปดูภูมิประเทศที่แปลกตาในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับที่ท่านได้เจอมาเลยนะครับ และผมขอบอกไว้ก่อนว่าในตอนหน้าท่านจะได้ชมดวงดาวในสถานที่ชมดาวที่นับได้ว่าดีที่สุดแห่งของโลกเลยก็ว่าได้ ท่านจะเห็นดวงดาวส่องแสงระยิบระยับเป็นประกายในท้องฟ้าที่โปร่งใสไร้เมฆพร้อมกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งท่านหากว่ามากับคู่อาจจะมาสาบานรักอะไรก็แล้วแต่ท่านได้เลยนะครับท่านผู้ชม เช่นเคยครับ หากว่ารักกันชอบกันก็สามารถ subscribe ในช่องของผมได้ข้างล่างนี้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับในวันนี้ผมขอจบตอนที่ สี่ แต่เพียงเท่านี้แล้วท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และสวัสดีครับ
ภูมิข้างนอกก็ลบแปดองศาเซลเซียส แต่ก็อย่างว่านะครับลบ